นี่นะคะตำเผือก ทำเม็ดขนุน เหนียวมากอ่ะ
ดูมันทำยากทำเย็นกันแน่แค่ไหน
อืม มีเผือกที่ตำแล้ว กับเผือกที่ยังไม่ได้ตำ
น่ะมันมันขี้เหร่นะ
ในซึ้งนั่นก็กำลังนึ่งถั่วนะคะ เพราะต้องผสมกัน เดี๋ยวถั่วก็ต้องมาตำใช่ปะ
อืมต้องเอามาตามกัน ขายปูไม่ต้องไปตรงนี้
อ้าว
ก็ตำถั่ว คนไม่ไม่มี
แล้วมันยังไม่สุก
ก็นู่นไปเนี่ยไปอยาก
โอเค เตรียมพร้อม
ต้องบี้เลย
เก็บสลิด <laughs> เพราะฝนตกฮะ
บี้เลยนาน
โอเค
เปิดไม่ต้องดูนานเท่าไหร่
อืม ชุดเตรียมพร้อมเก็บสลิดนะคะ
บอก
ฮะ
อย่าทำ
แล้วฉีดไปมันจะไม่ล้างหมดไง แปลงร่างเรียบร้อย
ไกลอยู่โน้นแล้วไง
ถุงพร้อม
ตายแล้ว
ไป ค่ะ
เปิดโทรศัพท์ดู
ส่วนเรานั้น นั่งรออยู่นี่ เพราะมีเสื้อกันฝนแค่สองตัวนะคะ แม่ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องไปหรอก ฝนตก อยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวไม่สบาย แต่ตัวเอง ไม่กลัวว่าไม่สบายนะคะ ตอนแรกบอกว่าให้อยู่ตามถั่ว แต่พอดูถั่ว แม่บอกว่า สงสัยแม่กลับมา ก็ยังไม่ได้ นั่งเฝ้าเผือกที่ตำแล้ว กับ ถั่วในเตาไป รอเวลาแม่เก็บสลิดเสร็จ เลือกสลิดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ตำถั่ว สรุปเราไม่ได้ตำรอแม่ เพราะเราไม่รู้มันต้องใช้สุกขนาดไหนแค่เติมน้ำไปสองรอบ คนส่งมะพร้าว <laughs> มีอีกนะ หนาปะ ก้นเยื่อหนาอยู่เนาะ นี่ ผสมเผือกถั่วน้ำตาล
ไปเดี๋ยวแม่เอา
กะทิเรียบร้อย
ปั้นปั้นไปใหม่
เอา
ให้ดีนะลูก
เอาไปกวนต่อ นี้เจ็ดโมงสามสิบห้าเริ่มกวนนะคะ เราจะมาดูว่ากี่ชั่วโมงเสร็จ เริ่มเหนียวขึ้นอีกแล้ว เริ่มกวนยากขึ้นอีก กวนเสร็จแล้วก็เริ่มปั้นได้ค่ะ มีมือตัก ลูกจะได้เท่ากัน <laughs>
ไททัน ไททันได้หน้าลายใหม่มาเหรอลูก ฮะ <laughs> เฮ้ย ท่าน ท่าน กินข้าวไม่สนใจเลยเว้ย โอ้โหหน้าไม่ไหวจะเคลียร์ ทำอะไรมาเนี่ย พี่ทอดูน้องหน่อยนะพี่ทอฮะดูน้องหน่อย ไททันไปลงที่ไหนมาเนี่ย นั่นนั่น ไม่ใช่อ่ะไอไอไอ เว้ยกลัวไม่ต้องมาใกล้เลย สนุกไหมคะ
ถูก
เป็นการเคลือบเม็ดขนุน ไฟต้องอ่อนๆ ปุดๆเหมือนฝนตกปล่อยๆ ไหน
มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อนแล้วบอกว่าไปทั้งเปลือกเลยแล้วพี่ปอกให้
อ๋อเหรอ
อืม
พี่พี่รับแล้วเหรอ
<laughs> เอ้พี่ปอกเป็นหรือเปล่าก่อน
เออ
ก็เคยปอกให้กินอยู่นะ
อ๋อจ้ะจ้ะได้ได้
อ่าโอเคโอเค
ไม่ได้หนูก็ปอกได้
อืม
แหม
งั้นชวนแม่ใหญ่คุยมั่ง ไวมาก
ใส่ไหมนี่ทำอย่างเงี้ย
<laughs> เติมไข่ไหมแม่
ไม่ต้องเดี๋ยวกัน
ยังนะเติมบอกเดี๋ยวหนูเอามาเติมให้
อ่า ได้จ้ะ
สี่พบหมาตายใต้ต้นมะนาวหนึ่งอัตรา <laughs> อีท่าน
ไม่ต้องดู
นอนน่าเกลียดจังเลยไททัน
ดูนอนนะ มันเย็นมันอะ
อะไรของมันวะน่ะ
แล้วมันหลับแบบสนิทมาก
มันเย็นมันเย็นมาก
อีนางงัวเงีย
ดูดู
เปลี่ยนท่าด้วย
แบบเรียกทำไมกำลังนอน
รำคาญอะ เหมือนอารมณ์รำคาญ
โอ้ยอีอีคุณลูก นอนหงายด้วยนะ แล้วดูหายใจลำบากไหมเอาแขนขึ้นไปทับคอเลย
ไม่ถ้าไม่ทับก็อ้าซ่าเลยนะ
อืม
เปิดหมดเลย
ก็นอนท่าเดียวกับทอเวลานอนพี่ป้าแจ๋บอกเหมือนขึ้นอืดอ่ะ
อืม โอ้โหหัว
ฮะ หัวพี่เหรอ
หัวหนูเนี่ยบานใช่
อ๋อ
มัน ยังไม่แห้ง
ไปทำอะไรมา
สระผมไง
มอมตั้งแต่กี่โมงวันนี้
ที่ชอบ
ตีสามนะคะสุดท้ายได้ไปเก็บสลิดไหม
ไม่ได้ไปชุดการฝนมีชุดเดียว
อ๋อฝนตก
แม่ก็เลยบอกว่าเอองั้นเฝ้า อะไรนะซึ้งนึ่งถั่วแล้วกัน
ตึงนึ่งถั่ว
เดี๋ยวไม่
อืมแล้วก็สรุปแล้วตอนแรกพี่นัทจะกลับไปหาหมอหักคอให้คอกระดูกคอเข้าก็ไม่ทันนะคะบ่ายสามก็ไม่ทัน <laughs> ต้องเลื่อนหมอเป็นวันอื่นเพราะว่าเนื่องจากว่า
เม็ดขนุน
คุณมารีเขาบรรจงหยอดเม็ดขนุนมากแล้วก็กว่าจะรอให้อ่อมมันแห้งแล้วก็ถึงจะเอาใส่หม้อมาได้เนี่ย
ต้องรอให้มันเย็น
ให้มันเย็นก่อนฉะนั้นตอนนี้ก็เออตอนนี้ก็เย็นละใกล้เย็นละบ่ายสามก็กลับได้
เพราะไม่งั้นมันจะเละ
เดี๋ยวเราต้องไปหา
กล่อง
กล่องแพคเกจจิ้งให้สวยงามนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องออมอบอกว่ามีออเดอร์เข้ามาประมาณสิบกว่ากล่องแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราคงจะต้องแบบเอ่อ ต้องดูเนาะมันได้ทั้งหมดกี่กล่องเพราะว่าถ้าเรารับออเดอร์เยอะเกินเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่มี
เดี๋ยวมันจะไม่มีให้
มันจะไม่มีให้
เดี๋ยวทุกคนจะได้แล้วเอา
ตอนนี้ก็คือลูกชายข้างหลังสองตัวก็สลบเหงือดไปหมดแล้วนะคะ
อืม
โดนแอร์หลับโดนแอร์หลับนางทอรี่ อยู่นู่นวิ่งเป็นอีลี่ปากม่วงอีลี่ลิ้นม่วง ก็ดีนะกินยาหมอแล้วรู้สึกมันไม่ค่อยไออะไรน้อยลง
ใช่ แล้วก็กลางคืนอ่ะ มันไม่หายใจแรงไม่กลน
ไม่กล อืมอืมอืมปกติกลางคืนจะหายใจค่อนข้างแรงมาก อะไรติดแขนอ่ะ
แต่จริงๆเรื่องกลมันกลตั้งแต่
อ๋ออ๋อ เด็กๆอืม
มาเลยอ่ะ จำได้ตั้งแต่วันแรกที่มาเลยมีรถสายสับ
ทำไมมาวันแรกกลแข่งกับใคร
แข่งกับพี่ไง
โอ้ แหมหาเรื่องจะว่าก็บอกเถอะ
ไม่ได้ว่า
อุ๊ยเสียงอะไรตก
มาแพ้ว
ดูดิ มะพร้าวอ้าวเราเอามะพร้าวมาเหรอ
ใช่
พี่ไม่ได้หยิบใส่หนูหยิบใส่อ๋อโอเค
หนูหยิบ มาแพ้วน้ำหอมเดี๋ยวพ่อจะ
มะพร้าว
เดี๋ยวพ่อจะน้อยใจพ่อไม่สอยให้แต่เช้าเลย
เห็นเห็นหน้าโหดๆอย่างนั้นเลยเนาะขี้น้อยใจ นะวันนี้คุณมาริกาเขามีขนมใหม่นะคะที่ไม่ใช่ข้าวต้มมัดเปียกปูน สอดไส้
ใส่ไส้
ใส่ไส้
ใส่ไส้นะสามอย่างปกติเราจะทำอยู่สามอย่างแต่ว่าเนื่องจากว่าสืบเนื่องไปเมื่อวันทำบุญบ้านที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ตั้งแต่ต้นปีนะ เอ่อมีท่านผู้มีอุปการะคุณมาที่บ้านแล้วเราก็เราทำขนมทองมาเนาะพวกเออเขาเรียกอะไรขึ้นบ้านใหม่ต้องมีทองหยิบทองหยอดฝอยทอง แล้วก็ลูกขนุนแต่ว่าเม็ดขนุนโอ้ยพูดผิดวันนี้เราก็เลยทำมาเพื่อที่จะ
เม็ดขนุน
ให้ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อนะคะทีนี้เนี่ยคนที่สั่งซื้อก็สั่งซื้อไปแล้วจำนวนหนึ่งแล้วเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์อยู่อีกนะคะโดยจะมีกล่องสามแบบเนาะกล่องแบบแรกนะคะมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านซื้อไปท่านจะได้
ฝอยทอง
ฝอยทองฝอยทองแล้วก็
ทองหยอด
อะไรทองหยอดแล้วก็เม็ดขนุน
แล้วก็เม็ดขนุน
อ่า ผลิตภัณฑ์แบบที่สองนะคะก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะก็จะมีเม็ดขนุนนะคะ
เม็ดขนุน
<coughs> เม็ดขนุนแล้วก็จะมีทองหยอดนะคะ ผลิตภัณฑ์แบบที่สามนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะจะเป็นเม็ดขนุนเพียวๆเลย ถามว่าเม็ดขนุนเนี่ยของบ้านพี่ปูเนี่ยทำไมต้องซื้อไปกิน
อร่อยมากบอกเลย
จริงป่ะอม
อ้าวจกกินแล้วจกกินอีก
เอ้า อมเขาบอกว่าอร่อยมากอันนี้เป็นสูตรพิเศษของบ้านปูโดยเฉพาะนะคะก็คือเมื่อเช้านี้ทำการกวนไส้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
จนถึงสิบโมงครึ่ง
จนถึงสิบโมงครึ่งผัดกันกวนสามคนค่ะแตะมือกันเป็นวิ่งผัดเลยจ้ะแม่เพราะว่ามันกวนยากมากมันเหนียวมากแล้วก็ต้องแบบต้องอย่างนี้เลยนะต้องอย่างนี้นะพุบพุบพุบแบบไม่ให้กระเด็นออกกระทะไปแบบนี้
ใช่กว่ามันจะเหนียวกว่ามันจะร่อน เกือบไป
เกือบไปแล้วเกือบไปหลายรอบแล้วแล้วไข่แดงนะเราก็ต้องกรองเอาแต่ไข่เป็ดเป็ดไล่ทุ่งด้วยเพราะอะไรเพราะถ้าเป็ดเลี้ยงสีไข่แดงสวยไหมทุกคน
ไม่สวย
ไม่สวย
ไม่สวยนะต้อง สั่งไปใหม่ได้มาแล้วนะคะเสื้อแขนกุด อันนี้ของใครไม่รู้ว่าอ่านชื่อไม่เห็นพี่ปูกับพี่นัทปะเนี่ย มารีคุณสั่งอะไรมาเพิ่มป่ะ สั่งกันให้เละเทะไปหมด
นี่นะ
ดูนะทุกคนดูไอเด็กนะ ส่วนพี่พี่ลี่ผู้เป็นโรคหัวใจนั้น
หลับไปแล้ว
แต่มันเหมือนมันหลับไม่สนิทนะเหมือนมันหลีหลีตาแล้วก็ยกปากหายใจ
ใช่ แต่ตัวนี้ก็เพลินเลยจ้า
เกาพุงเล่นน้ำมาพุงมีแต่ขี้เป็นเม็ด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 มันมันมันในอารมณ์เขาอะมันมากเลยเหรอลูกเหรอพอแล้วเสร็จแล้ว
ขออีกน้องบอกขออีก
เอาออกได้ไหมอันนี้เกะกะนะจะเล่นพุงนะอันนี้เกะกะเอาออกได้ไหมนะ ฮะ อะไรจะจักจี้ขนาดนั้นฮะอะไรจะจักจี้ขนาดนั้น